ฟุก
สวัสดีครับ
หน่อยสิ
ครับว่า
เล่าที่เปิดนะ เนี่ยร้านไหนพอเขาจะเปิด
ขอถามหน่อย เมื่อวานเห็นว่ามีปัญหาเรื่องเซ็นสุรามันเป็นยังไงครับเล่าให้ผมฟังหน่อย
โอ้ยเขายังไงล่ะ เราไม่มีสดไปเราจะเซ็นเราโอนเราก็โอนไม่เป็น อะไรอะ อะไรไอ้สแกนอะ เมาแล้วด้วยอะกลัวมันรั่วไหลตามทางอะเงินทองเงินคำมันต้องกำไว้ในแก้ว เงินคำกำแก้วอะแต่ว่า เขาไม่ใช่เป็นคนไปเซ็นสุรา แล้วก็แอดการ์ดอ่ะ มันไม่ใช่เมืองนะ มันเป็นคนนะ เห็นคนต้องเห็นเป็นคนบ้างนะครับแม่ค้าแม่ขายทั้งหลายแหละ พอผมศูนย์ขึ้นมาเนี่ย ผมซื้อคุณทั้งร้านเลยนะ จะบอกให้ อย่าให้ศูนย์นะ
คือคนแอดการ์ดนี่เซ็นใช่ไหมครับเซ็นได้
เซ็นก่อนส่วนเซ็นก็คือเคอะคือเครดิตอ่ะ
นี่นะครับ ผมอยู่กับ พี่ชายที่เป็นคนแอดการ์ดนะครับ เซ็นได้นะครับ